สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับธาตุลมวันนี้ราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมความรักส่งผลดีอะไรให้กับชีวิตเรามาฟังคำนายแบบแรนดอมสำหรับเรื่องของความรักของชาวธาตุลมกันได้เลยครับว่าความรักของคุณนะครับจะส่งผลดีส่งผลบวกอะไรให้กับชีวิตคุณบ้างผมจะเปิดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าความรักส่งผลดีส่งผลบวกอะไรให้กับชีวิตคุณบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าในเซตแรกนี้นะครับความรักของคุณนะครับส่งผลดีให้กับความมั่นคงครับความรักนะครับเมื่อมีความรักเข้ามาแล้วเมื่อมีคู่ครองที่ดีเข้ามาแล้วมีคู่ชีวิตที่ดีเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตัวคุณเองจะเป็นคนที่มั่นคงมากขึ้นในนี้ก็หมายถึงว่าอยากจะต่อยอดกับแฟนทำธุรกิจร่วมกันนะครับมองหางานที่มั่นคงมองหาอาชีพที่มั่นคงมองหาอาชีพที่อยู่กันไปแบบยาวๆนะครับรวมถึงมองหาอาชีพที่จะพัฒนานะครับในเรื่องของครอบครัวของเราทั้งคู่เนี่ยให้ไปต่อยอดแบบสุดทางนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีและตอบโจทย์มากๆแต่ถามว่าตัวคุณเองเนี่ยแอบจะไม่มั่นใจกับคู่ครองหรือว่าคู่รักที่มีไหมบอกเลยว่ามากๆครับผมเพราะตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยเป็นคนเชื่อใจใครง่ายๆนะครับถ้ากล้าคบกับใครแล้วหรือว่าคิดจะรักกับใครแล้วหรือว่าคิดจะคบกับใครแบบจริงจังแล้วคุณจะเป็นคนคาดหวังมากๆนะครับอันนี้เป็นข้อเสียของชาวธาตุลมนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะเหนื่อยใจหน่อยนะครับในเรื่องของความรักนะครับอย่าคาดหวังมากนะครับเอาตามเนื้องานเอาตามเรื่องเฉพาะหน้าไปดีกว่าครับผมว่าในเรื่องของความรักเองเนี่ยจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นกว่านี้นะครับนะอ่ะเซตที่สองนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับความรักส่งผลดีอะไรกับชีวิตคุณนะครับเปิดมาดูเซตนี้นะครับต้องบอกเลยว่าความรักนะครับอย่างที่บอกไปว่าส่งผลในเรื่องของความว่าบวกนะครับหรือว่าคำว่ามั่นคงนะครับสำหรับคุณแต่ถามว่าความมั่นคงในที่นี้เนี่ยคุณก็กลัวว่าระแวงว่าเขาจะไม่อยู่กับคุณนานๆไม่อยู่กับคุณตลอดไปนะครับรวมถึงไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะประคับประคองครอบครัวของเรานะครับประคับประคองชีวิตรักประคับประคองชีวิตความเป็นครอบครัวของเราเนี่ยไปต่ออย่างสุดทางหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าเขาเองเป็นคนดีสำหรับคุณครับแต่ตัวคุณเองนะครับเป็นคนที่ระแวงและวิตกกังวลเนี่ยค่อนข้างมากถ้ามีความรักที่อยู่แล้วนะครับอย่าพยายามมองเขาในเชิงลบนะครับให้มองเขาในเชิงบวกและความมั่นคงไปมากกว่านะครับแต่อย่าคาดหวังในตัวเขาจนมากเกินไปอย่าลืมความเป็นตัวเองครับผมนะอ่ะเซตสุดท้ายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับความรักส่งผลดีให้กับชีวิตนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องของการเงินนะครับและเรื่องทรัพย์สินเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับเรามากๆนะครับใครที่คาดหวังว่าจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นมีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นและมีชีวิตที่ตอบโจทย์กับเรามากขึ้นนะครับเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ดีสำหรับคุณนะครับในเรื่องของความมั่นคงนะครับแต่ถามว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะทำอะไรร่วมกันกับแฟนนะครับให้ลงมือทำได้เลยแต่อย่าคาดหวังมากจนเกินไปนะครับว่าเขาจะต้องช่วยคุณเขาจะต้องจัดการให้คุณนะครับเป็นคุณต่างหากที่ต้องลงมือทำแล้วก็ลุยด้วยตัวของตัวเองนะครับถึงจะประสบความสำเร็จและเห็นผลนะครับแฟนที่เข้ามาก็มาเสริมสร้างความมั่นคงให้กับคุณก็จริงนะครับแต่เขาจะเป็นช้างเท้าหลังสำหรับคุณนะครับและเป็นผู้ตามที่ดีสำหรับคุณมากกว่าครับผม